เตาสนามนะครับ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่น มือสองญี่ปุ่นนะฮะ สภาพภายนอกก็ มีริ้วรอยทั่วไปนะครับ ขออนุญาตคว่ำดูด้านล่าง นะ ตัวนี้ก็จะมีเร่งพวก แรงดันแก๊สนะครับ อุ้ย นะรุนแรงไปนิดนึงนะครับ อันนี้จะได้2ตัวเลย ตัวนี้จะเป็นไว้เป็นอะไหล่นะครับ ไว้เป็นอะไหล่ตัววาล์วมันหายนะครับ นอกนั้นก็สมบูรณ์ปกติ นะครับ วาล์วตัวเปิดปิดวาล์วหายอย่างเดียวนะครับ ก็เอาไว้ให้เป็นอะไหล่นะครับ ดูด้านใน นี่ นะฮะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ใส่แก๊สนะครับ วาง แล้วเล็ง วางด้านหลังไอ้ตัวนี้นะครับ ให้ขอบอยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับ มองเห็นไหมนี่ขอบอยู่ด้านหลังตรงนี้ นะครับ แล้วเล็งให้ชุดนี้นะครับ มันอยู่ตรงล็อกแบบนี้พอดีนะครับ จากนั้นกดที่ตัวนี้ลงมานะครับ มันก็จะพากระป๋องแก๊สเข้ามาแบบนี้ล็อกไว้ นะ จบปิด นะครับ อันนี้มันเคลื่อนได้นะฮะ นะครับ แล้วก็เปิดเหมือนกันนะครับ บิด นะครับ รุ่นนี้มันต้องแช่แก๊สไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ปึ้ง นะครับ นี่นะครับ ให้ไฟแรง นะครับ ดูสังเกตได้จากเปลว นะครับ ฟังจากเสียงก็ได้นะครับ ให้ไฟแรงมากนะฮะ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นคอยควบคุมเปลวนะฮะ ว่ามันคงที่ไม่คงที่ก็ปรับได้นะครับ ถ้ามันมีสีส้มๆออกมาเยอะนะครับ ก็ปรับ ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ มันโยกเล่นได้หมดนะครับ พวกนี้นะ อย่างนี้นะครับผม นะครับ ก็เนี่ยครับ ใช้งานได้ปกติ นะ ส่วนตัวนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ผมให้ดูด้านล่าง นะครับ เอาไปคู่กันนะครับ เป็นอะไหล่ตัวหนึ่งนะครับ ใช้งานตัวหนึ่งนะ เผื่อใช้งานแล้วมีปัญหาก็จะได้มีอะไหล่ไว้คอยเปลี่ยนนะครับผม วิธีเอาแก๊สออกนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ เปิดแล้วก็ดึงขึ้น แบบนี้ นะครับ ก็ออกได้ละ นะ ง่ายมาก แก๊สพวกนี้ก็หาซื้อได้ตาม Big C Lotus ทั่วไปก็มีนะครับ นะ Lazada Shopee มีหมดนะฮะ